จัดส่งพร้อมติดตั้งจอ Interactive HIKVISION 75 นิ้ว จำนวน 3 จอ ก่อนหน้าที่เราจะจัดส่ง ทางเราได้เข้าไป demo แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้น ทางเรามีเจ้าหน้าที่ของทาง HIKVISION มาสอนวิธีการใช้งานให้สอดคล้องกับการเรียนการสอน และเข้าถึงการใช้งานของเครื่องมือต่างๆ ครับ เบื้องต้นก็จะมีการเขียน การใช้ยางลบ ตาราง การใช้เครื่องมือวัดต่างๆ เช่น ครึ่งวงกลม วงเวียน ไม้บรรทัด หรือการดึงรูปจากเว็บไซต์มาประกอบการเรียน ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูผู้สอนได้ดีเลยทีเดียว เครื่องมือที่เรานำมาโชว์นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ หลังจากที่ได้ทำการ demo ทางเราก็ได้เข้ามาติดตั้งจอ Interactive เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้ ดูดีน่าใช้งานเลยทีเดียว และวันนี้ก็เป็นวันจัดส่งจอให้กับทางโรงเรียน ทางเราได้จัดเวิร์กช็อปสอนคุณครูใช้งานจริง เกี่ยวกับเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการสอนต่างๆ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยน คุณครูแต่ละท่านก็จะมีการใช้งานแตกต่างกันไป ตัวจอ Interactive ก็สามารถรองรับการใช้งานได้ทุกรูปแบบครับ และให้คุณครูได้สอบถามการใช้งานได้อย่างเต็มที่ ทางเราขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจมา ณ ที่นี้ครับ ท่านใดที่สนใจจอ Interactive ทางเรามีช่างผู้ชำนาญ รับบริการติดตั้งนอกสถานที่ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ